โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้
บอก
ยหนักงามมากเลย
สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาลงมายามโต่งยามนี้อีกแล้ว
รอบสองรอบสอง ตอนนี้สิบโมงกว่า ตอนท่านเฮายามไปเก้าโมงกว่า ชั่วโมงเดียวพี่น้องจ๋าเพราะว่าก่อนหนาวเห็นปลามันเล่นเนาะเต็มอยู่หน้าโต่งค่ะจ้ะปลาซิวลักๆก็ได้ ก็เลยให้บอกเคนชวนบอกเคนมายามต่อเลย ลงหน่อยลงหลายสำเร็จสติ๊กอยากเอาเพชรปลาจ่อม จะได้เอาไปขั้นเธอเดียวเลย มาลุ้นกัน
นั่น โอ้ เอาเขาออกก่อน
หน้าโต่ง ปลาก็ยังเล่นอยู่ของเล่นอยู่ป่าเข้าและบัดนี้ บ่ค่อยหน้าโต่งปานไหน
หรือ
เข้า
เอา อย่าเลย เป็นเรื่องไปก่อน
ยังมันยังอยู่ในมุมค่ะ
หมดละ
เขาก็ต้องมา <laughs> แล้วค่อยเช็ดออกที่หลัง โอ้ย ความสดความสด ค่อยตักเอาก็ได้บอกเคนเลย ที่เหยื่อในมุมค่ะ จบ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  เทก่อน โอ้ ใส่น้ำมันจักหน่อยเด้อ ใส่ตลอด เออ ที่เหยื่อตักเช็ดทิ่มมันนี่ นาโคกยังบ่ไปนาโคกเดี๋ยวค่อยไป ลงมานาบ้านก่อน นาโคกน่าจะเป็นพวกปลา ขาวสร้อย หรือปลาซิวหางแดง ซิวทุ่งนา มาเล่นอยู่แต่บ่หลาย คือว่าอะไรลงไปรอบเศร้าเลยจะถ้วยบางใหญ่เลยเลือกเอา ถ้าแม่นมีแดดจังหน่อยนี่แห้งสิลงนี่นี่ แดดเบิดแล้วนี่ต้องรอฝนเติมฟ้าเล่นอยู่ ยุบยับยุบยับอยู่ดูดิ โอเคเคลียร์ขี้เหงื่อใบตอง เศษใบไม้ เข้า <laughs> มาไวขนาด ไป เมื่อเลือกขึ้นไปเลือกปลาซิวต่อจ้ะจะได้ไปยามนาโคกวันนี้ นี่ เข้ามาอีกต่างหาก มกแซบแซบเด้นี่ปลาซิวอันนี้ ขี่บขมเลยจ้ะ ก้อยเนาะพี่น้องเนาะ สติ๊กฮาสเบตประจบ นี่ ตกมาอีกแล้วฝน นะจักหน่อยค่อยพยายามส่งต่อ พอดีเลยได้ผลชุดนี้กับปลากันน่าจะลงเพิ่มอีก แหงเลยจ้า ฝนตกเช้าแล้วฟ้าห้องหึมหึมอยู่ ปลาคือสิลงโต่งคักเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอีกนาโค้งยังไม่ได้ไปใกล้เลย ฝนตกได้สาเลยบ่ได้ไปในหลังจากนี้ค่อยไปอันนี้ปลาซิวรอบ ก่อนหน้าเด้อจ้ะสติ๊กขั้นเลย เอ็ดปลาจ่อมเรียบร้อยเลย ขั้น ล่างให้สะอาดแล้วก็ มักด้วย ข้าวเหนียวกับกระเทียมเกลือนี่ ข้างในมีถุงเด้อบอกเคนเปิดด้วยนี่สติ๊กสิเอาส่งไปให้ป้าตุ่มกับน้องอิ๋ว นี่ เดี๋ยวสติ๊ก สติ๊กว่าเดี๋ยวถ้ามันลงอีกสติ๊กสิมาคั่นเลยกัน เอาใส่ไปอีกอ่ะเห็นบอกพี่น้องเห็นตัวปลาว่าขาวๆนะอันเละอ่ะม้วนปิดคือเก่า ไปพยายามอีกฟ้าห้องหึ่มหึ่มอยู่ บรรยากาศแบบนี้ฟ้าห้องแบบนี้ปลามันมักลงนะบอกเคนเนาะ
โอ้หลายอยู่
โอ้เห็นตัวปลาเลยเมื่อกี้นี่ขาวๆ
น้ำหลาย
โอ้น้ำไหลเนาะ
น้ำขึ้นมา
เนาะ
ให้เราแบบนี้ป้ามันบ่ตายไปตุ้ย
ปลาบตุยแบบนี้น้ำขึ้นเลย ถึงไม้ไผ่ในเมื่อเช้านี้ บ่ได้หลายปลานี้หลายอยู่แต่บ่หลายปลานี้ มาลุ้นกัน บอกเคนซื้อตะกร้าสีชมพูอันใหม่ ไปซื้อกระปุกมาให้สติ๊กใส่ปลาจ่อมมาเลย
โอ้ปลาเต้น ปลาเต้น
โอ้ลงขนาดนี้นี่ แม่นอีหลี
เอ้ยตาเอาด้วยนี่
นี่ เอาสดเลยนั่นแหละตักเอาแบบนี้ใส่น้ำจังน้อย จะได้สด น้อยเดียว
ไม่เห็นเลยนี่
ฮะ
ตักเอาไปได้ตัก
ลองเบิ่งดูค่ะ
พี่น้องคือบ่เห็นนำ
นั่นแหละตักมีลองบ่เห็นน้ำโอ้
โอ้เต็มถุงวิ่งเลย
โอเคเนี่ยเอาขี้เหงื่อออกก่อน เนี่ยฉันบอกขี้เหงื่ออยู่แต่ขี้เหงื่อ อ๋อพี่น้องมองไง อืม น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่น้อง
โอ้ โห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 
ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โอ้ยติ๊กเด็ดกด
เดี๋ยวกันเด้อ
นี่ไงนี่ไง โอ้
อืม
โอ้พี่น้องโอ้เต็มเลย
ปลาลงใหม่ปลาลงใหม่
เออเลือกกินเหยื่อในนี่เลยนะบอกเคนเนาะเออเออตักเอาแบบนี้นั่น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 น่ะอุ้ยสวยมากตักเอาตักเอา
โอ้ นี่ปลามาแบบนี้
อ๋อ
เราแย่นี่มันน้อยนิดหน่อยเนาะ
แม่นแม่น เอาไปเอ็ดปลาจ่อมตื่มพอดีเลยเกือบเต็มกระปุกพอดีเลยแบบนี้ เอ็ดแล้วก็ได้ส่งเลยหัวเต้นนี่แม่นี่บอกเพี้ยนเอาบ่อนนี่ก่อนนี่ เออแบบนี้ขนาดเลยพี่นะ กดไลค์กดแชร์สติ๊กในพี่น้องจ้าอ่อนซอนปลาสดๆพี่นะ
ลงแล้วลงแล
ฝนมาปลาล้งโต่ง
ว
คอยตักเอาเออ นั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละเต็มอยู่ทุกตัว แน่นเบิดเลยจ้ะปลาซิวล้วนๆเลยค่ะ
ที่เหยื่อนี่ก็ได้ มาดีดี มาแต่ละรอบเขาออกทุกรอบ
แม่น นี่นะนี่นะมุมกระจุกนี่ก็หลายอยู่ได้นี่
แล้วก็ให้มันเป็นกระจุกให้มันมาเป็นกระจุกเอา
ถ้าแยกเออ ถ้าแยกโซนให้น้ำนิ่งได้เนาะ มันสิไหลเส้นมานี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละที่สองไปกองจะอยู่ที่อยู่นั่นแหละเออมันมันมันอยู่มุมนี่
มัน
นั่นแล้ว
มันที่ไหลมาเรื่อยๆนะ
อืม
โอ้ยมันเต้น
ลงใหม่น้ำแล้ว
นะ
นาโคกนะไม่ได้ไปใกล้เลย แต่นาโคกส่วนมากมันเป็นปลาใหญ่เนาะ
ถ้าเราไปเลย
มันไม่ค่อยเป็นปลาซิวมันเป็นปลาขาวปลาขาวสติ๊กแผ่แล้วจะแผ่ไว้ไว้ อบไฟเอาย่างไฟเอาที่จะบ่มีแดดดอก
บ่มี บ่มีสัตว์ประหลาดเล่นแบบนี้
บ่มีบ่มี <laughs> เออเลือกเอาไปให้ก็ได้
เลือกเอาจังหน่อยให้มันเต้นมาหา
แมน
มันไม่ติดสัตว์ประหลาด บอก
อุ้ยหนักงามมากเลย
เราต้องค่อยๆเลือกแล้วค่อยๆตักไปเรื่อยๆมันต้องได้
นะ มันอ้างกล้องไงไปปะที่อยู่ อ้างพี่น้องไง
นะมันมาอีกอ่ะ
โอ้ยขนาด ตักไฟเคลียร์ไปพี่น้องตักเทื่อเดียวมันได้เลือก ไล่มันมาให้ขี้เหงื่ออยู่แต่ขี้เหงื่อปลาอยู่แต่ปลา จะได้ปลาสวยๆสดๆ
สวยสวย
อืมสวยดี เอาขาวเข้ามาเนาะ ขาวตะมุน เออ เข่งนำ ในชามนี่ มีเศษ เป็นเศษใบไม้มีปลานำบอกเคนสิไปปล่อยซะ โอ้ยนะ คอยซักไป
เนาะ
นะ ปลายังมาเล่นอยู่บนหน้าโต่ง ปั้นรอบนี้จนเกือบเต็มกระปุกพอดีเลยเลยบัดนี้ ได้ สาวขี้เหงื่อก่อนบะ
เส้นเปียกเลย
โอ้โดดออกแล้วบอกพี่ เอาไปปล่อยอันนี้ เอาไปปล่อยในสระ นี่ มาเบิ่งอันนี้
ดูดิ
โอ้ยสดๆพี่น้องจ๋า บักหลายเลยมือซาวดู
สะอาดพร้อม เอ๊ะ ใบไม้เต็มในมือเลย
<laughs> ใบไม้เต็มหลังมือเลยดิ
เห็นไหม
โอ้ยซาวขึ้นมา
อ๋อปลาขาวตะมนปลาซิว สวยๆทั้งนั้นเลย
พอดีเอ็ดปลาจ่อมเลยจ้า
เออ
สติ๊กขึ้นไปนี่ก็ทำการเอ็ดปลาจ่อมคือเก่านี่ใส่ตะกร้าสีชมพูนี่แหละ คั่นเอาเกล็ดเอาขี้เพิ่นออกแล้วกันนั่นแหละ
โอ้ยตะกร้า
มักกระเทียม
เต็มเต็มหมดเลยตะกร้านี่ฮะ
เนาะ มักกระเทียม ข้าวเหนียวเฮานี่อะไร เกลือผงชูรสผงนัวจักหน่อย
เนี่ยไปปล่อย
วิธีเอ็ดปลาจ่อมก็ได้สามสี่มือผู้ดีเปรี้ยว ไป
โอ้โหชอบเนาะ
เมื่อเอ็ดปลาจ่อมวันนี้ลาพี่น้องเลยแหล้วบอกเคนเลยอืมบริเวณให้เบิ่งได้ปลาจ่อมมาได้พาเอ็ดหลายเทื่อเลยวิธีเอ็ดปลาจ่อมพามายามโต่งเบิดมือมือนี่
อ๋อ เอา แม่นแต่รอบแรกนี่หมานปะคัก
แมน
มื้ออื่นเศร้าลงอีกแม่งก็กลางดึกเด้อแบบนี้เพราะว่าพาห้องห้อง
ย่านมาอีก แมน
จะได้จึงมาเบิ่งอีกเนาะ
แมนพาห้องหึมหึมแบบนี้พี่น้องปลามันลงเพิ่นว่าค่ะ
ครับผม แม่นเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หมานปะคัก